เบิร์ดเบิร์ด
สวัสดีครับโอ๊ตครับ
สวัสดีครับอาร์ตครับเราอยู่กันที่รถยนต์มือสอง oatarthomecar ชลบุรีครับผม
เต็นท์รถที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเองร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงก่อนว่าเสียงเป็นยังไงกันบ้างเสียงชัดดีเป็นปกติเนาะอ่ะ
คันนี้
ครับ
ขอโม้เลย
อืม
สามพัน คันทั่วประเทศ
แล้วถ้าหาแบบหาหา เอฟ เค สีเทาวิ่งน้อยซื้อเลย
ไม่มีอีกแล้วนะ Honda ไม่ทำห้าประตูเข้ามาขายแล้ว
ไม่มีแล้วนะ
คันนี้ Honda Civic หนึ่งจุดห้า Turbo เอฟ เค ห้า ประตู รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง สองหมื่นห้าพัน กิโล
สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยโลถามว่าคันนี้เท่าไหร่ผมขายแพง ขายแพงเลย เพราะพี่ผมขายแพงเพราะว่ามันสภาพนี้ผมซื้อมาจากเจ้าของก็แพงเพราะเขาไม่ขายถูกเพราะเขารู้ว่ารถเขาว่า สามพัน โล
สองหมื่นห้าพัน
รถเขา
โล
รถเขาไม่ใช่ สามมันมี สามพัน คัน
อ่า สามพัน คัน
รถเขาอ่ะมี สามพัน คันรถเขาอ่ะมี สองหมื่น สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย โลรถมันวิ่งน้อยสภาพแบบนี้เขาไม่ขายถูกเขาขายแพงแต่ผมเอามาบวกกำไรบางๆเพื่อให้ได้ขาย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
คันนี้นะบอกเลยนะขายเอาคอนเทนต์
อืม ขายเอาคอนเทนต์
ขายเอาคอนเทนต์ลงทุน แปดแสนกว่าบาทได้กำไรบางเฉียบแต่ผมบอกเลยนะไม่มีอีกแล้วนะคันที่วิ่ง สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเข้าศูนย์ตลอด book service ครบกุญแจครบทั้งหมดผมให้อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวเจอของแถมอีกอ่ะ
ฟรีดาวไปเลย
ฟรีดาวเลย
ฟรีดาวผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาท
หนึ่งหมื่นห้าพันกว่าบาทสำหรับลูกค้าพร้อมสำหรับลูกค้าที่เข้าใจว่ารถคันนี้มันไม่มีแล้วมันไม่มีผลิตแล้วเลขไมล์แบบนี้แล้วผมว่าเขาน่าจะเอาไปเก็บเป็นคันที่สองคันที่สามของบ้านแล้วนะ เอฟ เคห้าประตูนะ
ถูกถูกถูก
เอฟ เค ห้า ประตูอย่าเอาไปใช้เป็น street use หรือใช้ทุกวันเลยนะเสียดายเขา
อันนี้เอาของแรมันเอาเพราะมัน สองหมื่นห้าพัน โล
แล้วมันเป็นตัวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันว่า สองหมื่นห้าพัน โลไม่พอคู่แล้วด้วย
ฟรีค่าจัดค่าโอน
ครับผม
จะซื้อเงินสดก็ได้จะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ได้ฟรีค่าจัดค่าโอนทั้งหมด
อืม
หรือถ้าจะซื้อเงินสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ซื้อเงินสด แปดเก้าเก้า มัดจำส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือรับหน้าบ้าน
ไม่ต้องคิดเยอะฟรียางใหม่ไปสี่เส้นลูกค้าจะได้สบายใจเอายางใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ไป
ครับผม
จริงๆแล้วรถคันนี้วิ่ง สองหมื่นห้าพัน โล
อืม
ผมขายแบบยางเดิมติดรถก็ได้
เฮ้ยแต่ยางหนามากนะเฮ้ย
อ่า
ยางหนามากเลย
ครับผมจะขายแบบยางเดิมติดรถก็ได้แต่ลูกค้าผมให้ยางใหม่ไปเลยจบ
ตั้งหลักกับลูกค้าไปเลย
ฟรี warranty ซ่อมศูนย์ให้สองปี
ซ่อมศูนย์ Honda ใกล้บ้านท่านสองปี
ฟรีบริการฉุกเฉิน
ยางแตกแบตเสื่อมสตาร์ทไม่ติดผมมี
ยางแตก
call center ไปดูแลให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ฟรีวันรับรถน้ำมันเต็มถังบวกกล้องบันทึกหน้ารถให้เรียบร้อย
ลูกค้าจะมารับที่บางแสนน้ำมันก็เต็มถังเผื่อขับกลับบ้าน
สไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศไม่จำกัดระยะทาง
ใช่ครับพันโลพันสองร้อยโล ผมก็ส่งฟรี
แอดบ้านเขียวมา แอด โอ เอ ที เอ อาร์ ที นะครับ แอด โอ เอ ที เอ อาร์ ที
ครับผม
ขออนุญาตฝากเบอร์ครับ โอ๊ตครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ครับ
เบอร์อาร์ตครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 สี่ เก้า หนึ่ง เก้า ครับผม
และที่สำคัญครับ oatarthomecar ชลบุรีมีใบรับประกันตัวถังและเลขไมล์แบบนี้ออกให้ที่เดียวในประเทศ หากตรวจสอบพบเจอว่ารถมีชนไมล์ไม่แท้ตัดต่อตัวถังน้ำท่วม ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน บาท พี่คันนี้ สองหมื่นห้าพัน กว่ากิโล
อืม
ไม่ต้องคิดเยอะตัวสุดท้าย สามพัน คันทั่วประเทศไม่มีอีกแล้วนะ
คันนี้นะตัวสุดท้ายดูตังไง diffuser หลังและเป็นท่อคู่ขอข้ามมาเลยดีกว่าคันนี้ ถ่ายแผนไปเลยนะเอาให้เข้าใจตรงกันก่อนว่าแบบนี้ไม่มีแล้ว ล้อแม็กลมดำชุดแต่งที่มาคันนี้เดิม standard จากโรงงานทั้งหมดนะผมไม่ได้ทำเพิ่มไม่ได้แต่งเพิ่มดู diffuser หลังดิอย่างที่ผมบอกว่าทำไมเขาถึงทำ สามพัน คันเพราะเขาทำมาให้แค่นี้ ทำไปมากกว่านี้มันไม่มีกำไรกำไรมันไม่เยอะดูดิ ท่อคู่ diffuser หลังแล้วเป็นท่อคู่เป็นตัวสุดท้ายของ เอฟ เค ห้า ประตูและที่สำคัญที่สุดมันเป็น อาร์ เอส สีเทาไม่มีแล้วผมบอกเลย อาร์ เอส สีเทาไม่มีแล้วอ่ะดูวนกลับมาต่อล้อแม็กอย่างที่ผมบอกลมดำยางดอกหนาๆแต่พี่โอ๊ตบอกให้ยางใหม่จริงๆผมก็อยากเปลี่ยน ยศให้ลูกค้าเก็บให้ยางสองชุดไปเลยดีฝ่าเพราะยางชุดนี้ยังดีอยู่เลยดูดิยางยังดีอยู่เลยนะ
เอางั้นเลยอ่ะ
ยางดีอยู่นะ ลำตัวรถต่างๆไม่มีริ้วรอยแผลสดแต่อย่างใดสิ้นคันนี้ผมซื้อเข้ามารถยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยทั้งหมดนะเดี๋ยวเจอสปาสีสปาภายในขัดเคลือบสีชุดใหญ่ไปนะมูลค่าสองหมื่นผมทำให้ดีทำให้มีคุณภาพเอาให้เต็มระบบไปเลยดีกว่าดูดิ กันชนหน้าเนี่ย บุกเส้นสายของเขาแบบนี้จากโรงงานนะกระจังหน้าดำ อาร์ เอส รถสีเทาสวยงามรถอยู่ในสภาพเรียบร้อยทั้งหมดนะครับไม่มีริ้วรอยแผลสด ดูดิเจ้าของเดิมมาจากเจ้าของเดิมมานะนี่นี่นี่ ขวดน็อตไม่เคยมีแกะถอดเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานค้ำโช้คมีรอยแต้มชัดเจน Earth Dream Technology วี Tech Turbo ถามว่าทำไมมันไม่มีแล้ว มันยากตรงไหนนี่หัวน็อตหัวน็อตถามว่ามันยากตรงไหนคันนี้นะหนึ่ง มันยากตรงมันห้าประตู สองมันเป็นน้ำมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มีแล้วเพราะรถรุ่นปัจจุบันเป็น อี เอช อี วี เป็นไฮบริดกันหมดแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ สีเทา สองหมื่นห้าพัน โลอย่างที่ผมบอก แปดเก้าเก้าถ้าพี่บอกโอ้ยราคานี้ไปซื้อ เอฟ อี ได้เลยพี่ไปซื้อ เอฟ อี ต้องเข้าใจก่อนพี่บอกราคานี้ไปซื้อ เอฟ อี ได้เลยพี่ก็ต้องไปซื้อ เอฟ อี พี่ก็ไม่ต้องมาซื้อ เอฟ เค แต่คนที่เข้าใจว่าจะต้องซื้อ เอฟ เค เพราะอะไรเพราะรถมันไม่มีแล้ว เอฟ อี มีตังค์เท่าไหร่พี่ก็ไปหาซื้อได้
ใช่
แต่ เอฟ เค ห้าประตูพี่มีตังค์แต่พี่ไม่ได้สภาพนี้แน่นอน
สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรรถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดงผมพาชมแล้วนะเครื่องยนต์เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบเบนซินล้วนหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นสวยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวน็อตฝากระโปรงไม่แกะค้ำโช้ค standard ดูดิรอย mark คนไม่ชอบรถแต่งรอย mark ทุกอย่างเดิมหมดนะโช้คเชิงสปริงแก้มซ้ายแก้มขวาคงเดิมจากโรงงานฝากระโปรงหน้าสติกเกอร์เพจยังมีอยู่ครบให้เรียบร้อยนะครับ สวยคันนี้บอกเลยว่าสวยใครหาอยู่ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงสีเทาแลมโบ
ครับ
ยางล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดสีดำตัด
อืม
สีดำตัด
มันเป็นออก hyper อะ
เออดำ hyper
ดำ hyper
นะครับแล้วยางเนี่ยยางปียางปลายปีสัปดาห์ที่ปลายปียี่สิบเอ็ดดอกหนาๆ
ครับ
เป็นยางคู่ตัวโยโกฮาม่าเอาเป็นว่าคันนี้ผมให้
ชุดต่อคือจะชุดนี้เอาไปก่อนก็ได้
เออ
แล้วก็ไอชุดใหม่ก็เอาไปใส่เอาพร้อมกับรถสไลด์ผมไฟก็ได้
ครับหรือจะให้ผมเปลี่ยนเลยก็ได้
ได้หมด
คือจริงๆแล้วในยางชุดเนี้ยรถมันวิ่ง สองหมื่นห้าพัน กิโล
ก็ยังวิ่งได้
มันยังใช้ยางชุดนี้ได้อีกอย่างน้อยๆ สองหมื่น โล
ก็เอาไปใช้ก่อนได้
เอาไปใช้ก่อน
แต่อย่างที่บอกคอนเซปต์โอ๊ตอาร์ต
อยากยางใหม่
อยากยังใหม่เลย
เอาเป็นพี่เป็นคนตัดสินใจพี่จะเอาชุดนี้ยางใหม่เดี๋ยวผมใส่หลังรถไปให้หรือพี่จะใช้ยางชุดนี้พอยางชุดนี้หมด
เออ พี่ไปเปลี่ยนยัง
พี่ขับมาหาผมก็ได้แล้วเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนยางใหม่ให้
หรือจะเอายางไหลหรือส่วนลดไปก็ได้
อ่ะ แก้มซ้ายไม่มีริ้วรอย ตัวนี้ปียี่สิบสองมี Honda Lane Watch ให้เรียบร้อย
ครับ
นะครับ ประตู สีเทาไม่มีริ้วรอยประตูหลังซ้ายไม่มีริ้วรอยสะโพกหลังซ้ายไม่มีริ้วรอย
อืม
สปอยเลอร์บนหลังคาพร้อมครีบฉลามเป็นสีเดียวกับตัวรถ
คีบ ครับ แล้วดูดิหัวมุมนะสะโพงสะโพกนะพดเปิดไฟหลีให้หน่อย
อ่ะ
สะโพกดีแล้วดูผมชอบนะคือนี่สปอยเลอร์หลังดำตัวเดียวไม่พอแม่งให้เข้ากับเส้นสายตัวรถแม่งได้สปอยเลอร์ตัวบนอีกคีบหูฉลามอีกเฮ้ยแบบนี้โอเคนะ ต้องบอกว่าแบบนี้โอเคนะสวยงาม
มีพี่เขาพี่เขาเม้นมารอรับรถสวยนะคะรู้เลย
กำลังรอแป๊บหนึ่งพี่
พี่พี่อยู่จากคนนี้พี่อยู่พัทลุงพี่อยู่พัทลุง
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไป
เดี๋ยววันเสาร์เดี๋ยวเอ้ยวันศุกร์เจอกัน
เดี๋ยว ขอขายคันนี้ก่อนเอาตังค์ไปเดินทางหาพี่มารถไฟไฟหลีไม่ติดฝา
อ่ะ
กันชนหลังฝาท้ายอยู่ในสภาพเรียบร้อยทั้งหมดกันชนหลังดีอย่างที่ผมบอกเนี่ยพวก diffuser พวก
ติดไหมติดไหม
ติดละพวก diffuser หลังๆต่างๆเนี่ยแบบนี้จากโรงงานนะผมไม่ได้มาทำอะไรเพิ่มนะดีไซน์เส้นสาย ถ้าผมไม่ทำรถดีกว่าถ้าผมไม่ทำอาชีพเต็นท์รถหรือขายโชว์รูมรถนะผมก็อยากจะเก็บสภาพนี้ไว้
เออ
สองหมื่นห้าพัน โล เอฟ เค ห้าประตูสีเทาตัวสุดท้ายผมพูดไปเนี่ยคอนเซ็ปต์แม่งตรงหลักทั้งหมด
ไม่มีตรงไหนไม่ดีเลย
เอฟ เค สีขาววิ่งแสน ตัวยังไม่สุดท้ายก็ไม่ได้เท่อะไรไงแล้วดูดิตัวอย่างเนี้ยสีเทาตัวสุดท้าย สองหมื่นห้าพัน โลดีทั้งหมดทั้งมวล
เจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดงด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าลามไปจนถึงด้านหลังละ
อืม ไปดูไปดู ฝากระโปรง
แล้วดูนะคิ้วชายล่างเป็นสีดำ high gloss
ครับ
ตามสไตล์และก็มี
อืม
Honda Lane Watch ให้เรียบร้อยกระจกมองข้างมีแบบมีหน้าจอมือเปิดเป็นสีโครมิสีออกไฮโอ้โห
ครับ
ดูดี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 
ดูดิสองหมื่นนี่สองหมื่นห้าพันโลมันต้องหอมหอมมันต้องมันต้องไม่แกะเลยผมก็ดูหัวน็อตแก้ม
ยังไม่แกะเลย เออ
หัวน็อตหัวน็อตหัวน็อตนี่
ดูหัวน็อตนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับดูเบาะดิเบาะ สองหมื่นห้าพัน โล ยังไงมันดีกว่ารถที่วิ่ง ห้าหมื่น โลมันดีกว่ารถที่วิ่ง สามหมื่นห้าพัน โลอยู่แล้วเพราะมันวิ่งน้อยกว่า วิ่งน้อยกว่าการสึกหรอน้อยกว่าการเสื่อมสภาพน้อยกว่าเพจเลขตัวถังมีครบ
มีครบนะเอาไว้ตรวจสอบได้นะ
นะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับอ้าวเนี่ยผมหยิบใบราคาให้ดูหน่อย
รถมีชนหนักตัดต่อตัวถังน้ำท่วมผมรับซื้อคืนจ่ายค่าเสียเวลาหนึ่งแสน
Honda Civic หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส Hatchback แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาว ฟรีดาวผ่อนเจ็ดปี หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบเอ็ด บาท สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย กิโล จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง เจ้าของลำดับที่สองมือเดียวพี่ไม่ต้องคิดเยอะคันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรสวยรถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ สองหมื่นห้าพัน ใบห้อยศูนย์ครั้งต่อไปที่ สามหมื่นสองพัน กิโล อยากจะให้ผมเอาเข้าให้เลยก็ได้ เพราะมันเหลือตั้ง เจ็ดพัน เนี่ยหรือพี่จะเอาไปใช้ก่อนแล้วพอครั้งต่อไปผมไปเก็บพี่พี่ไปซ่อมแล้วเดี๋ยวเก็บตังค์ที่ผมนะครับ ประตูหลังขวาโอ้โหอาร์ตดูดิสติกเกอร์แม่งมีครบแผงประตูโคตรสวย
คืออย่างนี้นี่ป่ะขอผมขอพูดช้าๆชัดๆและคำหนึ่ง
อ่า
ป่าประกาศกับพี่ที่อยู่ในไลฟ์หรือพี่ที่กำลังจะซื้อคันนี้หรือพี่จะซื้อรถคันอื่นๆของผม
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าผมขายรถมาสิบกว่าปีขายมาเป็นพันคันผมจะทำยังไงให้ลูกค้าถูกใจแล้วดีใจมากที่สุดกับการได้รถผม ผมบอกลูกค้าคำเดียวว่าถ้ารถไปส่งถึงหน้าบ้านไม่สวยไม่ถูกใจพี่ไม่ต้องรับรถ
เออง่ายที่สุดเลย
เพราะผมเพราะผมยัดเยียด ลดให้พี่ไม่ได้เอาเป็นว่าพี่ไปถึงไม่ถูกใจอะโอ๊ตอาร์ตแต่ผมขอฟังเหตุผลเดียวนะไม่ถูกใจเพราะอะไร
อ่ะ
ผม
ผมไม่ใช่คำว่าไม่ชอบนะใช้คำว่าไม่ถูกใจ
เออ
ไม่พอใจที่จะเสียเงินพี่ไม่ต้องรับรถแบบนี้มันเป็นรถคันที่สองคันที่สามแล้ว
พี่ต้องซื้อแล้วพี่ต้องถูกใจ
ไม่ใช่คือเต็นท์ผมเป็นรถส่วนมากที่พี่ดูแผนดูเนี่ยมันจะเป็นรถคันที่สองคันที่สาม
ครับ
ไม่ใช่รถอะไรก็ได้ที่จัดผ่านมันจะแยกกัน
และให้ แล้วก็ยัดให้ลูกค้าเอาไปใช้ไม่เอาผมไม่
พี่คันนี้พี่จัดไม่ได้พี่เอาคันนี้ได้ไหม
ผมไม่มีทฤษฎีนั้น
อ่ะ
ผมจะมีผมขอเหตุผลเดียววันที่ผมเอารถไปส่งถ้าไม่ถูกใจพี่ไม่ต้องรับรถแต่ผมขอคำถามเดียวเพราะอะไรเพราะอะไรตรงนั้นเพื่อให้ผมนำกลับมาแก้ไขและพัฒนา
ครับ ถูก
ทำคันอื่นๆให้ดีแต่พันคันของผมที่พูดคอนเซ็ปต์นี้ไปลูกค้ารับรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแค่นั้นเองอ่ะไปดูต่อ
ครับ ดูภายในทีมงานถ่ายภายในก่อนโหทีใน
ภายในอยู่ในสภาพเรียบร้อยไม่มีแตกไม่มีหักอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับเบาะไม่มีแตกเนี่ยดูดิคืออย่างที่ผมบอกลูกค้าซื้อไปอ่ะ สองหมื่นห้าพัน โลมันต้องอย่างนี้ นี่หาสภาพนะผมไม่ได้มีรถแบบห้าร้อยคันหรือพันคันแต่ผมมีรถสวยนับจำนวนได้ดีฝ่าเอาแบบนี้อ้าวไปดูฝาท้ายกันต่อดีฝ่าไฟท้ายพี่โอ๊ตเปิดแล้วอย่างที่ผมบอกสปอยเลอร์บนสปอยเลอร์ล่างไฟเดลง daylight กันชนหลังตรงเนี้ยไม่มีริ้วรอยแผลสดใดๆทั้งสิ้นนะเดี๋ยวขอเปิดดูฝาท้ายกันบ้างดีกว่า
ครับ
ฝาท้าย
เนี่ยเนี่ยอันนี้คือถึงบอกว่ามันเป็นของแร
หัวน็อตไม่เคยมีแกะมีถอดเม็ดองเม็ดอาร์ครางลงรางน้ำเดิมหมดนี่
ครับ
รางลงรางน้ำเดิมหมดทั้งฝั่งขวานะฝั่งขวามีฝั่งซ้ายต้องมี
อ่าข้าง อ่าดูข้างซ้าย ข้างซ้ายเม็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีครบเลย
ครับ
หัวน็อตไม่เคยแกะไม่มีขยับอยู่แล้วสบายใจได้
ครับ
นะครับและแฮชแบ็กมันจะมีที่ปิดอย่างนี้
ที่ปิดนี้
อ่า นี่แหละมันเท่ตรงนี้แหละ มันเท่ตรงไอ้ประตูยกๆแบบนี้นี่แหละ
นี่นี่นี่
จะนั่ง camping เวลาไป meeting อ่ะเวลาไป meeting อ่ะแบบนั่งแอ๊กแอ๊กหน่อยแบบที่เขาชอบ meeting แล้วเปิดฝาท้ายตามหาดวงหาดวอน
ครับ
รถพี่วิ่งเท่าไหร่พี่ซื้อมือสองมา
อืม
รถวิ่ง สองหมื่นห้าพัน กิโลโอ้โห
ขอดูหน่อย
พี่สภาพนี้จะไปหาที่ไหนรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับเข้าศูนย์สองครั้งเรียบร้อยครั้งต่อไปคือ สามหมื่นสองพัน กิโลคันนี้เจ้าของแบบบ้านมีเงินมากนะครับซื้อบ้านก็มีรถสี่คัน
ก็ โอ้
คันนี้ใช้น้อยที่สุดอยู่ศรีราชานี่เอง
แล้วก็อยู่ข้างในบ้าน
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
สุดท้ายขาย สุดท้ายขายพอรถก็สู้อย่างน่าจะซื้อตามกระแสมาแต่ดูฝาโค้งฝาท้าย
เออแบบอยากอยากได้แล้วก็ซื้อ
ดู ดูฝาไฟยางอะไหล่คู่มือซอกครีมเคิร์มทั้งหมดอย่างที่ผมบอกรถผมทุกคันนะ ไม่ใช่แค่คันนี้นะ
ครับ
มีใบรับรองตัวถังและเลขไมล์ออกให้รถมีชนหนักตัดต่อตัวถังน้ำท่วมผมรับซื้อคืนจ่ายค่าเสียเวลาหนึ่งแสนเดี๋ยวผมจะมีบริษัทกลางเข้ามาตรวจสอบให้ลูกค้าอีกทีนึงแล้วส่งให้ลูกค้าเลยถ้ามีปัญหานั่นแหละพี่ไปพี่ไปโคเขาเลย
จะได้สบายใจ
ว่า จะได้สบายใจแต่อย่างที่ผมบอกผมขายนะวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมทำอะทำดีทำได้ถูกใจลูกค้าอย่างบางทียังลูกค้ายังต้องการ คนกลางเข้ามาตรวจสอบเดี๋ยวผมมีให้ไม่ต้องกลัวครับสบายใจแต่ณวันนี้ผมไม่มีคนกลางแต่คนกลางคนตัวตนคือผม
ไม่ต้องผ่านคนกลาง
รถมีชนหนัก รถมีชนหนักแต่ต่อตัวถังน้ำท่วมผมรับซื้อคืนจ่ายค่าเสียเวลาหนึ่งแสนแค่นั้นเอง
คันนี้ฟิล์มดีด้วยนะ ฟิล์ม สาม เอ็ม อย่างดีนะครับโลโก้อยู่ครบสวยๆเลยนะครับคันนี้พร้อมออกเดินทางรถเอาเข้ามาขัด เดี๋ยวผมขัดเคลือบสีให้อีกรอบก่อนส่งมอบนะครับพ่นภายเอ้ย ขัดเคลือบสีให้อีกรอบอบโอโซนสปาภายในเคลือบสีภายในเบาะให้เรียบร้อยสวยๆเลย diffuser ท่อออกกลางคนรู้กันว่าเป็นตัวสุดท้ายสัญลักษณ์ อาร์ เอส ตัวนี้รถรุ่นราคาป้ายแดงอยู่ล้านสองแสนเก้าหมื่นกว่าบาทนะครับตอนนี้แปดเก้าเก้าคนที่คิดว่าแพง แสดงว่าพี่ไม่ชอบรถแบบนี้แต่ผมมองว่ามันไม่แพงเพราะอะไรพี่เพราะมันหาไม่ได้แล้วพี่ลองดูในตลาดเขา
กับสภาพ
เขาขายแปดเก้าเก้ากันบานเลยแต่ว่าไม่ใช่ สองหมื่นห้าพัน กิโล
ไม่ใช่แบบนี้แน่นอน
ไม่ใช่ใหม่นี้
ไม่ใช่นี่แน่นอน
ไม่ใช่สภาพนี้และไม่ให้ของแถมเยอะแบบนี้ต่อครับ
อืมอ่ะ
อย่างที่ผมบอก
ผมไล่ก่อนนะสะโพกประตูประตูแก้มขวาไม่มีริ้วรอยแผลสดใดๆทั้งสิ้นทั้งหมดรวมถึงล้อแม็กสี่ล้อด้วยล้อแม็กก็ไม่มีรอย
คันนี้ล้อแม็กสวยนะ
สวย
คันนี้ล้อแม็กคือรถใช้น้อยอ่ะพี่รถใช้น้อยมันดูยังไง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ารถสามปีวิ่ง สองหมื่นห้าพัน กิโล
อืม
น้อยเพราะรถคันนี้มันไม่ใช่รถคันเดียวของบ้านมันเป็นรถคันที่สี่ของบ้านพี่เขา
ครับ ที่อยากจะเอาไว้ให้แฟนขับไปทำงานวันเสาร์อาทิตย์หรืออยากจะได้รถฟิลน้ำมันร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มันไม่มีแล้วในอนาคตแล้วมันก็ยังเป็นตัวห้าประตูยังเป็นสี่ฮิตยังเป็นสภาพวิ่งน้อยอีก
อ่า ครับ อ่า
โอ้ย
แล้วดูภายใน
ไปดูเบาะไปดูเบาะ
เฮ้ยดูดิสติกเกอร์กันรอยแม่งมีหมดทุกอันเลยนะเนี่ย สติกเกอร์กันรอย scuff plate ดูดูเบาะดิ เบาะเนียนกริบไม่มีแตกไม่มีหักอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับอยู่ในสภาพสุด แป๊บนึง กลิ่นหนัง Honda ยังอยู่เลยอ่ะเช็คนี้ใช่ไหม
กินดี กินดี อืมเนี่ย
ใช่ดา
แล้วดูเด็ด scuff plate ดิคันนี้ไลฟ์นานเลยดู scuff plate ดีแน่นอน เอฟ เค หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส Turbo จดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยโลสวยซื้อเถอะครับผมก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้วอะไปดูภายในกันหน่อยดีกว่าพจน์
ป่ะ scuff plate มีเรียบร้อยฟิล์มสามดูเบาะดูเบาะดิ เบาะสองหมื่นห้าพันกิโลไม่มีรอยยับเลยด้านข้างตัวนี้ไม่มีรอยยับเลยเห็นปะ เป็นหนังเดิมทุกชิ้นนะเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ อุ้ย โอ้โหแล้วพอตัวนี้มันเป็นตัวสุดท้าย มันเป็นปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง
ครับ
นะครับ มันเป็นปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง เนี่ยมันจะโอ้โหดูเวลาสตาร์ทหน้าจอแม่งระบบช่วยเหลือแม่งขึ้นบานเลย
อืม
เตือนการชนด้านหน้านะครับเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทใหม่ จะได้เห็นออปชั่นมันเยอะ ดูดิเห็นป่ะไอ้ไอ้ส้มๆเนี่ย เตือนการชนด้านหน้าออกนอกเลนนะครับมีครบ แล้วพอมันเป็นตัวสุดท้ายมันจะมี นี่อยู่บังคับควบคุมอยู่ในเลนเป็น Adaptive แล้วนะครับ สวย Adaptive Cruise Control พร้อมเตือนการออกนอกเลน
ครับ
มีเกียร์ Paddle Shift ให้เรียบร้อยปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย
อืม
ใบเข้าศูนย์ Honda เรียบร้อย
ครับ
เข้าศูนย์ครั้งต่อไปคือ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเพิ่งเข้ามาปลายปีที่แล้วรถไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยเดือนแปดปีสองพันยี่สิบสี่ สองหมื่นสองพันปีนี้เดือนแปดอีกรอบหนึ่งละเพิ่งใช้ไป
อืม อืม
สามพัน โล
อืม
ใช้น้อย กล้องบันทึกหน้ารถจากโรงงานมีให้เรียบร้อย
ครับ นี่ Honda Lane Watch โคตร ชอบ
Honda Honda Lane Watch มีให้เรียบร้อยนะครับเบรกมือพร้อมออโต้โฮลมีเรียบร้อยทั้งหมด
ครับ อืม
กล้องถอยหลังจากโรงงาน
อืม
ฟรีดาวผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาท
ครับ
ฟรีฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับฟรียางใหม่
อืม ครับ
น้ำมันเต็มถัง
ครับ
กล้องบันทึกหน้ารถให้เรียบร้อยรับประกันศูนย์รับประกันซ่อมศูนย์สองปี
อืม
ศูนย์ Honda นะ
ศูนย์ Honda ไม่เอาศูนย์ใกล้บ้าน
แน่นอนสบายใจได้นะ
ผ่อนหนึ่งหมื่นห้าพันกว่าบาท ไม่
ผมบอก
ไม่สวยไม่ถูกใจ ไม่ต้องรับรถ
คันที่แล้วของผมมาวิ่งประมาณ เจ็ดหมื่น โลจอดแป๊บเดียว
โอ้
แต่คันนี้ผมบอกเลยใครหาเอาไปเข้าเซ็ตคอลเลกชันที่บ้านหรือจะซื้อเป็นรถใช้งานพี่ซื้อรถใช้งานบางทียังไงมันเป็น Honda และอย่างที่สองคือมันวิ่งแค่ สองพันห้าร้อย เอ้ย สองหมื่นห้าพัน กิโล
ครับ
พี่ใช้ไปอ่ะมันก็ยังไม่ขึ้นน้อย
อืม
อ่ะก็ฝากคันนี้ไว้ Honda Civic เอฟ เค หนึ่งจุดห้า Turbo ปี สองพันยี่สิบสอง
ครับ
สองหมื่นห้าพัน กิโลแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ครับ
บาท
เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนหนึ่งหมื่นห้าพันกว่าบาท
ฟรี อ่ะ
ผมมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้าน จะส่งโดยรถสไลด์ ไม่สวยไม่ถูกใจไม่ต้องรับรถครับ
ขออนุญาตฝากเบอร์ครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ครับ
เบอร์อาร์ตครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 สี่ เก้า หนึ่ง เก้า จะโอ๊ตก็ได้ จะอาร์ตก็ได้ พร้อมบริการครับผม
วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ